ตำบลในเมือง จังหวัดมุก
เพราะว่าพวกนี้ของลาวมันบอกว่าเป็นดอกไม้
เอาขึ้นรถบางเทื่อเดี๋ยวนี้บ่แม่นอันนั้นแล้วบ่แล้ว
ชั่งน้ำหนักแล้วเพราะว่า
เอาต้นดีแล้วเนาะ
แต่มันหักกว่าสิเอาอันนั้นไปตัด
ปีนี้ดาวเรืองเขาเป็นอะไรครับ
ครับผมปีนี้ผมซื้อว่าจะขายดีกว่าทุกปีครับ
ครับ ส่วนมากจากไอ้ลูกค้าจากไสมา
ประเทศเพื่อนบ้านครับ
ครับ
จากลาวเวียดนามมันก็มาเอา
ส่วนมากก็จะไปใส่ในช่วงของตรุษจีน
ครับเทศกาลตรุษจีนครับผม
เชิญชวนนะให้เขามาเบิ่งสวน ได้แบบใดราคาใด
อ๋อครับผมอยู่ไอ้บ้านศูนย์ไหมครับ
ครับ
อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารถ้าจำง่ายๆเลยกับฝั่งตรงข้ามบริษัทและตาซอย
ครับ
ครับผม
<coughs> ราคาเขาเป็นจั่งใดครับ
ครับราคาก็ถ้าราคาส่งก็อีกแบบหนึงแล้วก็ส่งนี่คือส่วนหลายคือหลายร้อยหลายร้อยขึ้นไป ครับ ไอ้ถ้าขายธรรมดาก็ต้นละ40
ที่
บาท
ทีนี้เขาเริ่มปลูกกันเดือนใดเดือนใดหาเดือนใด
ปีนี้ตรุษจีนมันมาเร็วแน่ครับ
ครับ
ตรุษจีนเพิ่นมาช่วงต้นปีแน่ตัวนี้ผมก็ปลูกอยู่3 เดือน จังได้ขนาดนี้ครับ
เพราะว่าต้นมากคือบ่เหลือเนาะถ้าแม่นไผอยากได้ก็ฝากมาเอา
ครับฝากมาเอาครับปีนี้เบิดเร็วกว่าทุกปี
ครับ
ครับผม
ขายตั้งแต่เริ่มปีใหม่เนาะ
ครับผม
บ่ขาดทุนเนาะ
ครับกับพ่ออยู่ได้ครับผมพ่อเลี้ยงอาชีพ
เลี้ยงได้เป็นถือว่าเป็นอาชีพได้ตัวหนึ่ง
ครับ ครับเป็นอาชีพ
มันจะเป็นช่วงหรือเป็นอะไรครับ
เป็นช่วงครับช่วงตรุษจีน
อืม
ช่วงตรุษจีนปีใหม่
แต่เราก็สิรู้ว่าช่วงใดเราสิลงมือปลูก
แม่นน่าจะลงเงินเลย
ลงมือปลูกช่วงใดเป็นจั่งใดแล้วก็สิเข้าตามฤดูกาล
ครับผมครับ ถ้ามันบ่คลาดเคลื่อนแรงถ้าอากาศบ่เปลี่ยนแปลงแรงก็ ถือว่าอยู่ระหว่าง
อืม
ที่วันที่เรานับไว้
ครับ เราต้องคำนวณเวลาแม่นบ่
ครับคำนวณครับผม
ตัวนี้เป็นหลักเลย
เป็นหลักครับวันเป็นหลักแต่ว่าอากาศถ้าคำนวณบ่ได้มันอาจจะคลาดเคลื่อน นิดหนึ่งครับ ถ้าอากาศหนาวมันก็จะบ่ค่อย มันก็จะเลื่อนไปอีก
อืม
ถ้าอากาศร้อนก็จะกลับมาบวกลบ
เราจึง <coughs> ลงมือปลูกแต่ทีนี้เราเฮ็ดมานี่เคยขาดทุนบ่
ยังบ่เคย
บ่เคยขาดทุนแต่ก็เลี้ยงชีพได้
ครับก็เลี้ยงชีพได้ครับ
โอ้